วันนี้ ก็เป็นวัน อธิษฐานเข้าพรรษาแล้ว เพราะฉะนั้น อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมก็มาหน้าหลายตา เมื่อวานก็ อาสาฬหบูชา ก็คนจนล้นวัด เหมือนกับเหมือนกับยัดกันอยู่ในอึ่งในข้อง จนแน่นจนข้องจะแตก วันนี้ก็วันนี้ก็มันแน่นอีกเช่นกัน นี่แหละแสดงถึง ความศรัทธา ความมีน้ำจิตน้ำใจของพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย เพราะนั้นถ้ามองไปแล้ว ความหนาแน่นความอบอุ่นความมีน้ำจิตน้ำใจของพวกเราชาวพุทธนี่แหละ ที่จะเป็นกำลังในการประคับประคองรักษาศาสนารักษาวัดวาของพวกเรา ไปได้อย่างมั่นคงตลอดไป แต่หลักสำคัญภายนอกเราก็ไม่ปฏิเสธหรอกแต่อย่าพากันลืมภายใน ภายในก็คือจิตใจของพวกเรานั่นเองที่จะมีความมั่นคง ในศรัทธาทั้งหลายได้ก็เพราะจิตใจของพวกเรา เป็นจิตใจที่ทรงอรรถทรงธรรม ถ้าจิตใจที่ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว แม้เหตุการณ์ภายนอกจะรวนเลไปบ้างแต่ก็ไม่สามารถทำให้ จิตใจนั้นหวั่นไหวเอ็นเอียงไปได้จิตใจที่มีความศรัทธามั่นคงลงไปนั้น ก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมจนกระทั่งจิตนั้นสัมผัสกับธรรมะอย่างแท้จริงอันนั้นแหละจะมีความศรัทธาที่มั่นคงเหนียวแน่น ดูที่ดูว่าชาวเขา ชาวเขาเผ่ามูเซอร์นั่นแหละ นับตั้งแต่นับตั้งแต่หลวงปู่มั่น ท่านไปอยู่ด้วย มันก็ตั้งแต่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบปีก่อน ที่หลวงปู่มั่นท่านไปไปไปอยู่ด้วย ที่พวกเราคงจะเคยอ่านในประวัติของหลวงปู่มั่น ว่าหลวงปู่มั่นท่านไปอยู่กับชาวเขาเผ่ามูเซอร์ ซึ่งชาวเขาต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นไม่รู้จักพระแทบไม่เคยเห็นพระเลย พอไปเห็นหลวงปู่มั่นแค่นั้นแหละเกิดความกลัวเหมือนกับเป็นเสือสมิงปลอมตัวมาแปลงตัวมาแบบนั้น ก็มีแต่ความกลัวความ ขั้นค้าม ต่อครูบาอาจารย์ต่อหลวงปู่มั่น ก็ได้ไปแอบมองหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นมาใส่บาตรก็ไม่กล้าใส่ ก็มีแต่ไปแอบดูหลวงปู่มั่น ก็ไม่เห็นว่าหลวงปู่มั่นท่านทำอะไรท่านบิณฑบาตไม่ได้ท่านกลับไปถึงที่พักท่านก็เดินจงกรมอยู่นั่นนะ วันแล้วก็วันเล่าก็เห็นท่านเดินจงกรมอยู่ ผลที่สุดก็ มีคนกล้าๆหน่อยก็กล้าเข้าไปใกล้ๆก็กล้าไปถามท่าน ถามว่า ท่านเดินหาอะไร หลวงปู่มั่นท่านบอกว่า พุทโธท่านตกหายถ้ามีเขาบอกว่าพุทโธเป็นยังไง หลวงปู่มั่นบอกว่าถ้ามีน้ำจิตน้ำใจจะช่วยเราหาก็ให้เดินเดินหานึกในใจว่าพุทโธพุทโธเนี่ยแหละช่วยหาช่วยหาพุทโธ ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจของพวกชาวเขาเนี่ย เขาเขาเป็นคนจริงใจ เป็นคนเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เมื่อเขาว่าจะช่วยอะไรแล้วเขาก็ช่วยจริงๆจังๆลงไป เหมือนกับสุดชีวิตของเขา พอลงใจว่าจะช่วยหาพุทโธหลวงปู่มั่นก็แนะนำว่าให้ก้มหน้าก้มตานึกในใจว่าพุทโธพุทโธเนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะหาเจอ เขาก็เลยเดินกำหนดลงไปพุทโธพุทโธพุทโธด้วยความจดจ่อด้วยความมีสติ ในการหาพุทโธของเขาซึ่งเขาไม่จิตใจของเขาไม่ได้วอกแวกออกไปไม่ได้ไปกังวลกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นเลยเขามุ่งหน้าอยู่ที่พุทโธอย่างเดียวด้วยความมีสติ เมื่อจิตมันอยู่อยู่ในจุดเดียวได้เนี่ยมันไม่มันมันไม่ส่ง ไม่ส่งกระแสออกไปสู่อารมณ์เรื่องอื่นไม่ว่าอดีตหรืออนาคตมันอยู่กับปัจจุบันพุทโธพุทโธพุทโธ ไม่นานจิตมันก็ลงรวมได้ พอจุดลงรวมเขาเห็นคุณค่าของการภาวนา นับตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ผ่านเหตุการณ์นั้นผ่านมาถึงกี่ปีแล้ว มันผ่านมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว รุ่นพ่อส่งต่อรุ่นลูกรุ่นลูกส่งต่อรุ่นหลาน ทุกวันนี้เนี่ย ขึ้นไปบนหมู่บ้านชาวเขาต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เขาก็ยังศรัทธาหนาแน่นอยู่ก็เพราะการที่เขาปฏิบัติเขาสัมผัส กับธรรมะกับการปฏิบัติอย่างแท้จริง อาตมาเองเคยขึ้นไปอยู่กับเขาอยู่ระยะหนึ่ง เมื่อประมาณสักสี่สิบกว่าปี ขึ้นไปซึ่งมันมันบางครั้งก็มีพระไปอยู่ด้วยบางครั้งก็ไม่มีพระไปอยู่ด้วยแต่จะมีพระหรือไม่มีพระมาอยู่ก็ตามถ้าถึงวันศีลแล้ววันพระแล้วเนี่ย เขาจะไม่จับต้องมือไม้เขาจะไม่จับต้องอาวุธเลยโดยปกติแล้วเขาอยู่ในป่าเนี่ย เขาจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมือเขาต้องต้องถือมีด ถือมีดพร้าไปด้วยหรือถือปืนไปด้วยแต่ถ้าวันวันพระปุ๊บเขาจะวางหมดเลยเรื่องอาวุธทั้งหลาย แล้วก็ถือศีลแปด ถือศีลแปดโดยถ้ามีมีมีพระหรือไม่มีพระเขาก็ถือศีลแปด ปฏิบัติกันอยู่แบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่าหนุ่มสาวเด็กเล็กเขานำพาปฏิบัติ กันทั้งนั้นหมู่บ้านนึงมันก็มีแค่สิบกว่าหลังคาเรือนแต่สิบกว่าหลังคาเรือนนี่ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วนะ นี่แหละเขาเขารักษาศรัทธาของเขามาได้อย่างเหนียวแน่นเพราะอะไรเพราะจิตเขาสัมผัส กับธรรมจากการประพฤติปฏิบัติของเขาเองแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราก็เช่นกันเนี่ย การที่พวกเราจะรักษาศรัทธาของเราให้แน่นเหนียวไม่มีการคำว่าเอ็นเอียงหรือคลอนแคลนได้เลยเนี่ย จิตต้องสัมผัสธรรม จิตเราจะสัมผัสธรรมได้ก็เพราะพวกเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะจิตตภาวนา โดยเฉพาะพรรษาในการเข้าพรรษา ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าวัดวาอบอุ่นหนาแน่น ไปด้วย พระเจ้าพระสงฆ์ ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกา ก็เมื่ออยู่กันอย่างอบอุ่นหนาแน่นก็ก็เป็นโอกาสที่จะได้ศึกษาธรรมะ ซึ่งกันและกัน อาจจะมีการโต้ตอบสนทนาธรรมะหรือฟังอัดฟังธรรม ร่วมกันแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ด้วยความภาคความเพียร พอพวกเราได้มาสัมผัสอยู่ในกลุ่มที่เขามุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติด้วยความภาคความเพียร มันก็หนุนกันไปส่งกันไป จูงกันไปได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเข้าพรรษานี้จึงเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่พวกเราชาวบ้านทั้งหลาย ผู้ที่เคยมีภาระหน้าที่การงานในอาชีพในบ้านในครอบครัว จะมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามพวกเราก็แบกหามภาระต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมามากมายไก่กองแล้ว แต่ถึงช่วงระยะเวลาเข้าพรรษา เราก็ อาจจะคิด หรือวางแผนชีวิตของตัวเองบ้าง ว่าเออเราจะผ่อนคลายเราจะปลงวาง ภาระหน้าที่การงานให้มันลงซะบ้างให้มีเวลาเข้ามาแสวงหา อาจแสวงหาธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเรา บ้าง เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการเกิดขึ้นมาของพวกเรานั้น เรามีทั้งร่างกายปากท้องแล้วก็มีจิตใจด้วย ที่เราพากันดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายแสวงหาวัตถุต่างๆมานั่นมันมาหล่อเลี้ยง ปากท้องร่างกายมาเป็นที่พึ่งที่อาศัยของร่างกายของพวกเรา แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถมาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าบุคคลที่ไม่มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงภายในจิตในใจแล้ว แม้ภายนอกเขาจะมีความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามแต่จิตใจของเขาก็มีมีความว้าเหวมีความดิ้นรน มีความหิวกระหายอยู่ตลอด ก็เพราะเพราะสิ่งที่เขามีนั้นมันเลี้ยงได้แต่ร่างกายไม่สามารถมาเลี้ยงจิตใจได้ด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจนั้นก็หิวกระหาย ความหิวกระหายของจิตใจมันจะแสดงออกมาในทางดิ้นรนทะเยอทะยาน กวัดแกว่งวุ่นวาย สิ่งที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจของตนเองได้ก็มีแต่ ธรรมะ ที่จะรวมเข้ามาเป็นบุญภายในจิตในใจของพวกเรา การปฏิบัติธรรมะนั่นแหละจะเป็นตัวรวมเป็นก้อนบุญเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจของพวกเราเองให้เบิกบานให้อิ่มเอิบให้ผ่องใส เป็นสุขอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นในโอกาสที่เข้าพรรษามา พวกเราก็ควรจะตั้งสัจจะว่าพรรษานี้ เราจะประพฤติปฏิบัติ อย่างไรได้บ้าง หรือถ้าหากพวกเราเคยมีสิ่งใดที่ยังเป็นเป็นความ ไม่ถูกต้องตามหลักศีลหลักธรรมเราก็จะละถอนสิ่งนั้น ให้ออกไปจากชีวิตจิตใจของพวกเราตลอดพรรษานี้ แล้วพรรษานี้เราจะมานั่งภาวนาไหว้พระอย่างน้อยๆทุกวันพระ หรือมากขึ้นเราก็จะอาจจะเป็นประจำ หรือการใส่บาตรของพวกเราการถวายภัตตาหารของพวกเรา เราจะทำให้มากยิ่งขึ้น จะอาจจะทุกวันหรือทุกวันพระหรือทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือทุกวันเกิดของพวกเราจันทร์อังคารพุธก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ท่านใดมีความสะดวกอย่างไร เราก็ให้พากันคิดพากันกำหนด ให้เป็นให้เป็นกิจวัตรของตนเอง การเข้าพรรษาของพวกเราก็จะมีคุณค่า ต่อชีวิตของพวกเราแต่ถ้าหากพวกเราไม่ได้ตั้งกฎตั้งเกณฑ์ตั้งหลักตั้งเกณฑ์อะไรให้แก่ตัวของเราเองเลยไอ้เข้าพรรษาออกเป็นนอกพรรษามันก็มีแต่แค่มืดกับสว่างมืดกับสว่างมันไม่มีความหมายอะไรเลย แต่ที่เรากำหนดขึ้นมาว่าเป็นเข้าพรรษาหรือวันสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพื่อให้พวกเราได้เอาแก่นสารสาระประโยชน์จากสมมุตินั้นขึ้นมา ก็คุ้มค่าที่พวกเราได้สมมุติให้เป็นวันสำคัญขึ้นมาในชีวิตของพวกเราเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้กับพวกเราทุกท่านทุกคนว่า พรรษานี้ พวกเราจะตั้งกำหนดกฎเกณฑ์อะไรขึ้นมาให้แก่ชีวิตของพวกเราเพิ่มเป็นกิจวัตรเป็นข้อปฏิบัติในชีวิตของพวกเราเพื่อความเจริญในธรรม และเพื่อชีวิตที่มีความสุข ความเบิกบานความผ่องใสอย่างแท้จริงก็ขอฝากไว้ให้ทุกท่านทุกคนนำไปคิดพิจารณาแล้วก็ตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้แก่ตัวของตัวเองด้วยนะ อ่าพากันตั้งใจรับพรนะ พากันตั้งใจรับพร เราก็จะได้ไปจัดอาหารทานกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล โค วินัสตุมาน ภวัตวันตลายโย สุขี ติคายโยโก อภิวันทนาสิริสานิจังโวยทายปัจจายโน ตาร ธรรม วันตันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อักกะโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตัง อังเกปุเทปัสสนานังดาขิเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังวิลาโกปัสเมสุเข อังเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดาดาตังอาคังปุญญังภวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสเกติสุขังพลัง อังกัสดาตเมทาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เดวะปุตโตมโนสวายอาคาปโตปโมทตินติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวทายสทาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวทายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวทายสทาโสติภวันตุเต อ่าแล้ว
อืมอ้าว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 โอ้ยอยู่ดีมีสุขเลย อ้าวนี่นี่นี่ของรางวัล
อ้าวอย่าพากันลืมเด้ออย่าพากันจืดจางในในโอกาสเข้าพรรษานี้เนอะ พยายามเอาประโยชน์แก่นสารสาระขึ้นมาให้ได้ในชีวิตของพวกเรา เราจะทำอย่างไรให้มันเป็นแก่นสารสาระเราก็รีบเร่งทำอันนั้น เพราะว่าชีวิตของพวกเราประมาทนอนใจไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างไรล่ะท่านว่าอัจเจวกิจจมาตัปปังโกทัญญาวรนางสุเว นะหิโนสังขลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าความตายไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุเลยว่าจะมาถึงเราในวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่ถ้าพญามัจจุราชมาถึงใครเมื่อใดขณะไหนก็ตาม ไม่มีใครจะไปต่อต้านอ้อนวอนขอร้องหรือติดสินบนต่อพญามัจจุราชได้เลยเราจะไปอ้างว่าฉันยังเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นหนุ่มเป็นสาวคอยให้ฉันแก่เฒ่าซะก่อนแล้วค่อยตายเรื่องงานการของฉันยังไม่เสร็จให้ฉันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวซะก่อนทำงานทำการให้เสร็จซะก่อนแล้วค่อยตายหรือฉันมีเงินเป็นสิบสิบล้านไปจ้างพญามัจจุราชสักสองสามล้านแล้วไม่ต้องตายนั่นน่ะท่านบอกว่ามาห้าเซเนนมัจจุนา พญามัจจุราชผู้มีเสนาอันยิ่งใหญ่นั้นไม่มีใครไปต่อต้านได้เลยแม้มันมาถึงเราในขณะที่เราอยู่ในอิริยาบถยืนเราจะไปผัดเพี้ยนว่าขอให้ฉันไปนอนซะก่อนแล้วค่อยตายมันยังไม่ได้เลยและนับภาษาอะไรจะไปผัดวันประกันพรุ่งเล่าแต่รู้แน่นอนเลยว่าขณะนี้แหละพญามัจจุราชแม้มันจะไล่เรามาอยู่แต่ก็ตามแต่ขณะนี้มันยังมาไม่ถึงเราเป็นโอกาสที่เราจะเตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมที่จะรองรับที่จะต้อนรับเขาในในในโอกาสที่เขาจะมาถึงเราเราจะเตรียมต้อนรับเขายังไงเตรียมต้อนรับอยู่ที่จิตใจของเราเนี่ยแหละอบรมจิตใจของเราให้ดีเมื่อพญามัจจุราชมาถึงเราแล้วเราหัวเราะพูดคุยกับเขาสนทนาเขาได้อย่างเบิกบานผ่องใสเลยเหมือนกับเป็นเสี่ยวกันเป็นสหายกันน่ะนะใช่ไหมล่ะมันอยู่คู่กับเรามากี่ภพกี่ชาติแล้วใช่ไหมมาจนนับภพนับชาติไม่ได้มันมันแนบสนิทกับเรามาตลอดมันไม่เคยห่างเราเลยเป็นเพียงแต่เป็นเพียงแต่ว่าเราไม่ดูเขา เราไม่สนใจเขาก็เลยเหมือนเขาอยู่ห่างเราอยู่ไกลจากเราจริงๆแล้วเขาอยู่แนบสนิทกับเรามา หลายภพหลายชาติแล้วกอดคอกันมาอยู่ตลอดเวลาแต่เพราะพวกเรา ไม่ไม่มองหน้าเขาก็เลยพอนึกถึงเขาก็เลยกลัวกลัวเขาแต่จริงๆแล้วมันเสี่ยวกันน่ะมันเป็นเสี่ยวกันเป็นสหายกับเรามาตั้งแต่กี่กี่ภพกี่ชาติแล้วมันจะมีอะไรน่ากลัวล่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเราจะเป็นเสี่ยวเขาได้อย่างแนบสนิทเราก็ต้องอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้เป็นจิตใจที่ทรงอรรถทรงธรรมแล้วเป็นเสี่ยวกับความตายได้อย่างแนบสนิทเลยไม่มีอะไรหวั่นไหวต่อความตายนั่นเลยก็ขอให้ทุกท่านทุกคน พากันเอาประโยชน์แก่นสารสาระในวันเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษาให้ได้ทุกทุกท่านทุกคนเนอะ อ้าวจะอนุโมทนาให้พรนะพากันตั้งใจรับพรพาตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภัทวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภาวะตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีมภาวันตุเต อ้าวก็ให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนเนอะลูกหลานเนอะฮะว่าไง โรงพยาบาลไหน